สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาดูวิธีการดาวน์โหลดและติดตั้ง Preset Lightroom นะครับสำหรับ iOS กันนะครับ อันดับแรกนะครับให้ทุกคนดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Lightroom มาติดตั้งบนเครื่องของตัวเองไว้ก่อนนะครับ หน้าตาของแอปนี้จะเป็นแบบนี้ครับ เมื่อเราได้แอปพลิเคชันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมจะใช้งานนะครับ ทีนี้เราจะไปดาวน์โหลดนะครับ Preset เพื่อจะนำมาใช้งานในการแต่งภาพนะครับ นักเรียนสามารถที่จะไปกดนะครับเอา Preset ได้จากลิงก์ที่คุณครูวางไว้ในกลุ่ม LINE นะครับ ในโน้ตนะ ทีนี้เราไปนะครับ เดี๋ยวเราจะไปกดกันนะตอนนี้ครูอยู่ในกลุ่มนะครับ แล้วก็อยู่ที่โน้ตนะครับ ให้ทุกคนทำการกดลิงก์นะครับ ที่คุณครูวางไว้ให้นะครับ เมื่อทุกคนกดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ จะเด้งหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมาให้นะครับ วิธีการต่อไปก็คือว่าให้เราทำการสังเกตตัวด้านบนนะครับ ทางขวามือนะครับ ใกล้ๆกับตัวกากบาทนะครับ จะมีตัวปุ่มไอคอนแชร์อยู่นะครับ ให้เรากดลงไปครับ ให้เราเลือกที่เปิดด้วยเบราว์เซอร์เริ่มต้นนะครับ เพื่อจะทำการเปิดหน้าเบราว์เซอร์ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อจะทำการดาวน์โหลดนะครับ ทีนี้ให้พวกเราเนี่ยเลือกว่าพวกเราต้องการจะใช้ภาพไหนนะครับ เพื่อจะนำไปใช้นะครับครูขอเป็นภาพนี้แล้วกันนะครับ กดไปที่ภาพแล้วก็จะออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ สิ่งต่อไปที่เราต้องทำก็คือว่าให้เราสังเกตด้านบนขวามือเหมือนเดิมครับ ปุ่ม 3 ปุ่มเล็กๆข้างล่างข้างบนนะครับ คลิกเข้าไปครับ จะขึ้นนะครับ แถบเมนูมามากมายเลยนะครับ ให้เราดูตรงนี้ครับคำว่าเปิดในนะครับ ให้เราคลิกที่เปิดในนะครับ ตัวนี้นะครับ ระบบมันจะทำการดาวน์โหลดภาพมาครับ เพื่อจะนำไปใช้งานนะ ตรงนี้รอสักแป๊บโอเค เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ ให้เราทำการเลื่อนนะครับ เลื่อนหานะครับแอป Lightroom นะครับ แล้วก็กดที่แอป Lightroom นะครับกดที่แอป Lightroom นะครับ แล้วกดที่เปิด Lightroom ตอนนี้นะครับ มันก็จะนำมาสู่หน้าของแอป Lightroom นะครับ ซึ่งสังเกตว่านะครับ ภาพที่เราดาวน์โหลดมานะครับ มาอยู่ในอัลบั้มแอป Lightroom แล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ทีนี้ <coughs> นักเรียนลองกดที่ภาพดูนะครับ นักเรียนสังเกตเห็นไหมครับว่าภาพตอนที่เราดูใน Drive ที่เราต้องการจะโหลดเนี่ยสีมันไม่ได้เป็นแบบนี้เห็นไหมครับ นักเรียนลองทำแบบนี้ดูครับ ให้นักเรียนเอานิ้วเนี่ยจิ้มไปที่ภาพนะครับ จิ้มค้างไว้เลยนะครับ เราจะได้สีแบบนี้ครับ นี่คือภาพเริ่มต้นนะครับที่เรายังไม่ได้แต่งนะครับ สีจะเป็นแบบนี้ นะครับ แต่เมื่อเราปล่อยมือนะครับ นี่คือสีของภาพที่เรา แต่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โทนสีนี้แหละที่เราต้องการจะนำมาใช้ในภาพอื่นๆต่อไปนะครับ นะทีนี้มาดูครับว่าวิธีการ สร้างนะครับ แล้วก็คัดลอก โทนสีนี้นะครับ ไว้ใช้ในแอปของเราเนี่ยเราจะทำอย่างไรนะครับ อันดับแรกนะครับ ให้นักเรียนไปที่ 3 จุดเล็กๆด้านบนนะครับ กดเข้าไปเลยครับ มันจะเขียนว่าสร้างการตั้งค่านะครับล่วงหน้านะครับ ตัวนี้ครับ นะครับ มันมีหลายตัวนะ นักเรียนดูตรงที่สร้างการตั้งค่าล่วงหน้าครับ กดเข้าไปเลยครับ สังเกตไหมครับ ด้านล่างเนี่ยที่เป็นติ๊กถูกติ๊กถูกติ๊กถูกนี่คือรายการนะครับ การปรับแต่งสีนะครับ แสงต่างๆของภาพเมื่อสักครู่นะ แล้วก็ได้ทำการ คัดลอกนะครับ เราจะทำการคัดลอกภาพนี้เอาไว้นะครับ เราก็ตรงนี้ตั้งชื่อ เราตั้งชื่ออะไรก็ได้นะครับ ให้เข้ากับโทนของเรานะครับ ครูจะเอาเป็น dark แล้วกันนะครับ dark นะครับ dark โอเค นะครับ เสร็จแล้ว เท่านี้ครับ ไม่ต้องทำอะไรนะครับ ตั้งชื่อแล้วก็กดถูกข้างบนครับ โอเค ตอนนี้ครับ ค่าของการแต่งสีภาพนี้ถูกบันทึกไว้ที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เราจะรู้ได้ไงว่ามันถูกเซฟถูกบันทึกไว้แล้วนะครับ นักเรียนลองเลื่อนแถบข้างล่างนะครับ เมนูแถบข้างล่างนะครับ แล้วไปที่คำว่าค่าตั้งไว้นะครับ ค่าตั้งไว้ ลองดูนะครับ เลื่อนดูครับ ตอนนี้ของครูเนี่ยมันมีหลาย preset อยู่นะครับ ที่ครูทำแต่งไว้นะครับ แล้วก็ได้มาบ้างนะครับนะ ก็เอานี่ นะครับ ลองมาดูครับ เมื่อกี้ครูตั้งว่า dark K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  นี่ตัวนี้เลยครับ เห็นไหมครับ dark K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  นะครับ preset มันมาละนะ preset มันมาแล้ว ทีนี้เราจะใช้งานอย่างไร นะครับ ภาพนี้ มันเป็นภาพต้นแบบละ ไม่เป็นไร เราจะไม่ยุ่งกับมัน เรากดออกไปเลยนะครับ กลับไปนะครับ นักเรียนลองเลือกภาพอื่นๆที่นักเรียนต้องการนะครับ จะเพิ่มจากตัวปุ่มตรงนี้ก็ได้นะครับ นะครับ ปุ่มสีฟ้าๆนะครับ นี่สีฟ้าๆแล้วก็กดบวก แล้วก็เพิ่มภาพเข้ามา อันนี้ครูมีภาพอยู่แล้ว 1 ภาพนะครับ ภาพนี้ นะครับ ภาพนี้เป็นภาพกาแฟ ครูว่าสีมันน่าจะเข้ากับโทนนี้ละโทน dark dark นะครับ อยากจะให้มันสี dark dark นี่คือภาพที่เรา ถ่ายมาแล้วมันเป็นแบบเนี้ย สีมันสว่างเกินไปนะครับทำให้ภาพมัน ยังไม่เป็นที่น่าพอใจสำหรับเรานะนี้เราต้องการจะแต่งโทนสีมันใหม่นะครับแต่เราจะไม่แต่งเองละเพราะเรามี preset ที่เรา สร้างไว้แล้วเมื่อกี้นะครับ วิธีการใช้งานก็ง่ายนิดเดียวครับนักเรียนครับนักเรียนเปิดภาพที่นักเรียนต้องการจะแต่ง นะครับแล้วเลื่อนไปด้านล่างนะครับไปที่ค่าตั้งไว้ นะครับค่าตั้งไว้แล้วเราก็เลือก preset ที่เราต้องการครับ dark KKKKK เนี่ยปึ้ง ได้แล้วครับ เท่านี้เลย นะครับทำอะไรต่อกดเครื่องหมายถูกครับ เท่านี้ พอใจไหมถ้าไม่พอใจนักเรียนสามารถปรับแต่งได้อีกครับเพราะว่าบาง preset เนี่ยเขาจะตั้งค่าในเรื่องของสีสันต่างๆเอาไว้ก่อนแต่เรื่องของการรับแสงเนี่ยอาจจะต้องมาปรับเองตามภาพเพราะว่า ภาพบางภาพสีมันจะ แสงมันจะไม่เท่ากันนะสมมุติเราต้องการจะให้มันสว่างขึ้นนิดนึงอะไรเงี้ยเห็นไหมครับมันจะได้ถ้าสว่างไปมันก็เกิดหรือให้มัน dark ลงหน่อย นี้แบบนี้ก็แทบจะมองไม่เห็นละ ถ้ากลางๆแบบไม่ต้องแต่งเลยก็ได้นะครับ เอาประมาณ นะครับ ถ้าเรียนไม่เอานักเรียนก็กด ยกเลิกไปนะครับตัวด้านบน เท่านี้ บอกว่าภาพนี้แหละโอเคแล้วไม่แต่งมากแล้วเอาแบบนี้เลยเอาตาม preset เลยนะครับเท่านี้ครับเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับนะเราก็สามารถ แต่งโทนสีของภาพตาม ที่เราต้องการได้แล้วนะครับทีนี้เราก็นำภาพออกนะครับก็กดเลย เครื่องหมายตรงนี้ด้านบนนะครับแล้วก็กดที่ ส่งออกได้เลยนะครับ ภาพมันก็จะออกไปละ เท่านี้ครับเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ นะวิธีการติดตั้ง preset ลองทำกันดูนะครับ